ผู้กำกับบางบัวทองยื่นหนังสือลาออกหลังมีคำสั่งย้ายไปจังหวัดกาฬสินธุ์เมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน พันตำรวจเอกพรเทพเพชรรัก ผู้กำกับสภ.บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีเดินทางมายังที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีเพื่อขอเข้าพบพลตำรวจตรีไพศาลวงศ์วัชรมงคลผบก.ภูธรจังหวัดนนทบุรีพร้อมหนังสือจดหมายลาออกที่ระบุใจความว่าข้าพเจ้าพันตำรวจเอกพรเทพเพชรรัตน์ผู้กำกับสภ.บางบัวทองขอลาออกจากราชการเนื่องจากมีปัญหาสุขภาพในการลาออกครั้งนี้ไม่ก่อให้เกิดผลเสียหายแก่ทางราชการซึ่งถือว่าเป็นการลาออกด้วยความจำเป็นพิเศษตามในระเบียบกตร.ว่าด้วยการลาออกจากราชการของข้าราชการตำรวจพ.ศ. 2550 พร้อมบันทึกนี้ได้แนบหนังสือขอลาออกจากราชการดังกล่าวมาด้วยหลังนำหนังสือลาออกแจ้งเลขที่ลงรับแล้วพันตำรวจเอกพรเทพเพชรรัตน์ผู้กำกับสภ.บางบัวทองได้เดินทางเข้าพบกับพันตำรวจเอกวีรฤทธิ์พิพัฒนาศักดิ์ผกก.ผอ.ภูธรจังหวัดนนทบุรีแทนเนื่องจากพลตำรวจตรีไพศาลวงศ์วัชรมงคลผบก.ภูธรจังหวัดนนทบุรีติดภารกิจโดยพันตำรวจเอกพรเทพผู้กำกับสภ.บางบัวทองกล่าวว่าหลังจากทราบคำสั่งแต่งตั้งยกย้ายเมื่อคืนนี้ว่าตนถูกย้ายให้ไปดำรงตำแหน่งใหม่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ในตำแหน่งผู้กำกับฝอ.ภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ตนจึงได้ปรึกษากับภรรยาและลูกๆแล้วก็เห็นพ้องต้องกันว่าด้วยตำแหน่งอายุราชการที่ยังเหลืออยู่อีกเพียง1ปีกับตำแหน่งใหม่ที่ถูกโยกย้ายไปนั้นซึ่งต้องเดินทางกว่า500กิโลเมตรประกอบกับสุขภาพของตนไม่ค่อยเอื้ออำนวยในการเดินทางไกลทำให้ตนตัดสินใจทำจดหมายลาออกมายื่นให้กับทางผู้บังคับบัญชารับทราบตามระเบียบขั้นตอนต่อไปและภายหลังจากการยื่นหนังสือลาออกของตนเองได้รับการเซ็นอนุมัติตนก็จะกลับไปพักผ่อนและหางานอดิเรกทำเสริมต่อไปผู้สื่อข่าวรายงานว่าสาเหตุที่ผู้กำกับบางบัวทองยื่นหนังสือลาออกในวันนี้เป็นเพราะไม่ทันเตรียมตัวว่าจะถูกย้ายข้ามจังหวัดไปไกลแม้จะเคยมีคดีบ่อนการพนันเจ๊นางมาก่อนแล้วก็ตามการถูกย้ายข้ามภาคข้ามจังหวัดเช่นนี้สร้างความน้อยใจให้กับผู้กำกับบางบัวทองเป็นอย่างมากเนื่องจากแม้ว่าจะรู้ตัวว่าจะถูกโยกย้ายในปีนี้ก็ตามแต่ก็ไม่คิดว่าจะถูกโยกย้ายไปไกลถึงภาคอีสานแบบนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ